คุณเป็นพิธีกรแทนผม
ครับ
ผมขอไปใบ้ผมขอพิธีใบ้ก่อนนะครับโอเคพร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้ว3
โอเคครับ
2 1เริ่มเลย
ประเทศที่จ๊อบอยากไปอ่ะ
ประเทศที่ผมอยากไปญี่ปุ่น
ใช่
เฮ้ยถูกแล้วครับ นัดกับมี ซาฟารีเวิลด์
แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ไหน
แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ไหนฮอกวอตส์เฮ้ยเก่งอ่ะ
มา
คอนที่
คอนเสิร์ตที่จะไปอยากจะไปจัดที่ไหน
อิมแพค
ไม่ใช่ ใหญ่กว่านั้น
ใหญ่กว่าอิมแพค
ใหญ่กว่านั้น
รัฐราชมัง
ถูกต้อง โอ้โหยากว่ะ
ปลา เบเกอรี่
ไม่ใช่ที่เขาเป็นในเนี่ยที่
ใน world ของกินอ่ะ world ของกินอ่ะ
เขาโกรธผมแล้วอ่ะ ผ่าน
ขายสัตว์เลี้ยงเยอะๆ
ขายจตุจักร
yes
yes
ผัดไทยผัดไทย
ฟาตูผี
yes อะไรอ่ะ
เอาข้าม อะไรอะ
ของต้องของที่ขายของเยอะเรียกว่าอะไร marketing อ่ะ
ตลาดสด
ตลาด
ตลาดนัด
ตลาดที่
ตลาด
ใช่
อ๋อ ตลาด
แถวเจเจช่วยไปให้
ตลาดแถวเจเจ
ตลาดเขียว
ไอ้บ้า มันเจเจกรีน
ก่อนฮอนคู่ก่อนฮอนคู่ตัวอะไรอ่ะกอไก่ขอไข่ขอคนขอไข่ขอคนขอไข่ ออ่าง ตลาดอ่างทอง
ไอ้บ้า เดี๋ยวไม่เคยเป็นเจเจเหรอวะ
ตลาดแดง
ไม่ใช่
ตลาดอะไร
แล้วมันตึกแดงข้ามข้ามมันตึกแดง
อ๋อครับอันนี้คือซ้อมเหรอ
เอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้วเหรอ เอาไปแล้วต่อ ครับครับ
ข้าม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 
เจริญกรุงเบียร์ขายของเยอะเอเชียทีค
หมดเวลาหมดเวลา ได้กี่คำนะโอ้โหโคตรยากคำต่อไปโอ้โห
อะไรที่ผมตลาดเมื่อกี้
อตก
ไม่บอกออโต้เก๋อย่างเงี้ยผมจะได้รู้
ไปเกาหลีด้วยเนาะ ได้กี่คะแนนนะ7คะแน
ถือว่าเยอะถือว่าเยอะ
น โอเคอ่ะเดี๋ยวมารอตรงนี้ก่อนเลยนะครับทีมที่2 Are you ready? Okay, yeah, oh yes man
Yeah.
มาเชิญ ช่วยกันใบ้เลยฮะแต่ว่าถ้าใครจะใบ้ผมขอเอาไมค์ไปจ่อปากหน่อยจะได้ยินกัน
เอาไม่ ไหนขอโอเค
เดี๋ยวแหวกตรงกลางให้จ๊อบเขาหน่อยจะให้ดูท่าว่ามันตอบผิดแล้วมันเป็นยังไง พร้อมไหมฮะพร้อมแล้วจับเวลา2 นาทีเริ่มเลย
ฮะ
ยังแป๊บนึง
intro
ออกมาแล้ว
อยู่
อยู่
ข้าง
ต่อเลยได้ไหม
อยู่ข้างหน้าต่างอ่ะ
อยู่ข้างหน้าตังครับ
หน้าต่างหน้าต่าง
หน้าจัง
หน้าต่างอ่ะ
หน้าจัน
หน้าจัน
มาข้างบ้าน
ตู้อยู่ที่ไหน
เต้าหู้ บ้านผมบ้านพี่กั๊ก ถูกเหรอฮะ
จักรวาลจักรวาลจักรวาล
จักรวาล
จักรวาล
Universe
Doctor Strange อยู่ในจักรวาลอะไร
Multiverse
ไม่ใช่
MCU
ไอ้ที่มึงชอบอะ
Marvel Cinematic Universe
เนี่ยก็ให้ช่วย
เป็นมีทะเลสถานที่ครับ มาประ
บางแสน
มาประเทศ
มากหมื่น แสนล้านล้านนาล้าน
เป็นทะเลเป็นทะเล
เกาะล้าน
ช่องสามอยู่ไหน
ช่องสามอยู่ มาลีนนท์พระรามสี่ ถูกไหมครับ
มานี่นนท์ถูกแล้ว
ขายดอกไม้เยอะมากขายดอกไม้เยอะมาก
ขายดอกไม้เยอะมากวัง
ขายดอกไม้เยอะมาก
อะไรนะ
สะพานพุทธอยู่แถวสะพานพุทธ
สะพานพุทธ อะไรนะ ขาว
ไม่ใช่อีบ้า
หน้ากาก
ไม่ใช่
อะไรครับ
ใช่อะไรพูด
ปากคลองตลาด
โอ้โห
ยูเครน
ตลาดขายผ้า
ตลาด
ขายผ้า
อยู่ดีๆเลยอะ
อยู่แถว
ไปหน่อย
บางหม้อ
ยาก
ขายผ้า
อะไรนะแบบไปคำไหน
อยู่แถวปากคลองตลาดนั่นแหละ
ผมรู้นะ มันเรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยเธอไปกับเราหน่อย
ชวน
มันมีที่ไหนชื่อลาบ
มาลาเหรอ
ไม่ใช่
พาหุรัต
ต่อมา
หมดเวลาครับ
ได้กี่คำฮะ ได้กี่คำ7 คำ ได้คะแนนเท่ากัน You have the same score.
เหนื่อยมากนะ
โอเคเดี๋ยวผมขอช่วยทีมนี้แล้วกันเพราะว่าเขามีต่างชาติเนาะ
ผมดูโง่มากเลยเมื่อกี้ มากมีคนบอกว่า
สองคนนี้ไม่ใช่คนไทยทั้งคู่เลยนะครับ
ภาษาอังกฤษมาเลย เขาเป็น
จ๊อบ
ครับ
ตอนพูดออกมา
ไม่คิดไง ไม่แล้วเขารู้สถานที่ไทยไหม ปะ ไม่รู้ใช่ไหม
มาจากกัมพูชา เดี๋ยวผมช่วยเอง โอเคมาเข้ามาเข้ามา มา เดี๋ยวเราจะช่วยนะฮะ ให้ช่วยได้ไหม
น่ารักมาก
โอเคมา
คาน คาน คาน
ได้แหละให้แหละโอเค
เมืองคาน
ถูกต้อง
ครับ เวที
Opposite of heaven.
เฮเว่น
Opposite, opposite.
ออกนรก ข้าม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 
Oh, you know the very pretty place that you haven't been to before. Just now you said that.
สวิตเซอร์แลนด์ สะพานเหล็ก ชานอสอะไรนะ ไทยดาวไททัน
Triangle, triangle in Egypt. Triangle
ไคโร พีระมิด พระโขนง วัดพระแก้ว
Phuket.
ภูเก็ตภูเก็ต ภูเก็ต
The very cooling place is like near Bangkok, the short trip that you will go, like it's very cooling, very cooling. Mountain.
เขาใหญ่
ได้กี่คะแนนนะ9ได้9คะแนนได้9คะแนน You got nine. You got nine. โอเคยินดีด้วย ทุกคนน่ารักมากเลยด้านหลังแบบช่วยกันใบ้หมดเลยขอบคุณด้วยนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยว ขอเรียนเชิญทุกคนมาฝั่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะแบ่งนะฮะสำหรับคนที่ได้7คะแนนทั้ง4ท่านเรียนเชิญฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลให้นะครับ